ข้าราชการไทยกับดักหนี้ที่ต้องแก้ หนึ่ง ล้านล้านบาท ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะคะถือเป็นความเสี่ยงของเศรษฐกิจไทยที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เพราะในตอนนี้นะคะหนี้ภาคครัวเรือนนั้นถือเป็นสัดส่วนถึง เก้าสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ประเทศไทย คิดเป็นมูลค่าประมาณ สิบหกจุดสอง ล้านล้านบาท เกือบเท่ากับ จี ดี พี ของประเทศไทยที่ สิบเจ็ด ล้านล้านบาท ซึ่งการขยายตัวของสัดส่วนหนี้ครัวเรือนนี้ก็มาจากคนทุกกลุ่มค่ะ ที่ก่อหนี้กันเพิ่มขึ้นนับตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาโดยเฉพาะการก่อหนี้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ และหนี้เพื่อการใช้อุปโภคบริโภคส่วนบุคคลมากขึ้น แต่ในสัดส่วนหนี้ครัวเรือนทั้งหมดของไทย รู้หรือไม่คะว่ามาจากข้าราชการกว่า สาม ล้านคน ที่เฉพาะหนี้สินครูก็มากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทแล้ว ปัญหาหนี้ครัวเรือนและปัญหาหนี้ของข้าราชการไทยกำลังมีทางออกอย่างไร ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
ในระยะเวลาแค่เพียง ห้า ปี คนไทยมีหนี้มากขึ้นเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ และมูลค่าของ เอ็น พี แอล หรือหนี้เสีย ซึ่งเป็นหนี้ที่ไม่สามารถชำระคืนได้เกินกว่า เก้าสิบ วัน มีมูลค่ามากถึง หนึ่งจุดศูนย์ห้า ล้านล้านบาท โดยถ้าเราเรียงลำดับประเภทหนี้ที่ก่อให้เกิดหนี้เสียมากที่สุด ส่วนแรกคือหนี้สินเชื่อส่วนบุคคลประมาณ สองแสนหกหมื่น ล้านบาท ส่วนที่สองคือหนี้รถประมาณ สองแสนสามหมื่น ล้านบาท และส่วนที่สามคือหนี้บ้านประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านบาท และหนี้ยังไม่รวมส่วนที่เป็นหนี้นอกระบบที่มีมูลค่าสูงถึง สามจุดเก้าเจ็ด ล้านล้านบาท จากตัวเลขดังกล่าวนะคะ ก็พบว่าแนวโน้มหนี้เสียของคนไทยก็มีโอกาสที่จะปรับตัวสูงมากขึ้นไปอีกเนื่องจากมีกลุ่มเปราะบางที่รายได้น้อย มีหนี้สินจำนวนมาก และยังไม่สามารถชำระคืนได้ แค่เงินที่จะประทังชีวิตในแต่ละวันก็ยังไม่เพียงพอ รวมถึงทุนที่จะเอามาประกอบอาชีพเนี่ยก็มีอยู่อย่างจำกัดค่ะ ก็เลยมีโอกาสที่คนเหล่านี้จะต้องไปก่อหนี้นอกระบบเพิ่มขึ้นอีกโดยหากดูจากตัวเลข เอส เอ็ม หรือกลุ่มคนค้างชำระหนี้แต่ยังไม่เกิน เก้าสิบ วัน ก็มากขึ้นจากปีก่อนถึง สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือรวมกว่า หกแสนล้านบาท ซึ่งหนึ่งในกลุ่มเปราะบางที่ว่านี้ก็หมายรวมถึงข้าราชการไทยนั่นเอง หลายคนอาจตั้งคำถามนะคะว่าแล้วมีเหตุผลอะไรล่ะที่ทำให้ข้าราชการไทยนั้นถูกจัดอยู่ในกลุ่มเปราะบางคำตอบแรกก็คงต้องบอกว่าข้าราชการบางส่วนเนี่ยมีภาระหนี้ที่ค่อนข้างสูงนะคะ เงินเดือนส่วนใหญ่ที่ได้รับมาเนี่ยก็ถูกหักไปชำระหนี้จนเกือบหมด เหลือใช้ในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ถึง สามสิ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับว่าเงินเดือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องถูกหักเอาไปชำระหนี้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว จากตัวเลขนี้ก็เลยกลายเป็นปัญหาใหญ่ของคนทำอาชีพข้าราชการนะคะ ที่มีเงินเหลือเก็บไม่พอใช้ต่อการใช้ชีวิตประจำวันขั้นพื้นฐานด้วยซ้ำไปและนี่ก็เลยกลายเป็นต้นเหตุสำคัญนะคะ ที่ทำให้ต้องไปกู้เพิ่มอีกหลายแห่ง แล้วก็อยู่ในวงจรหนี้แบบไม่จบไม่สิ้น และจากข้อมูลที่มีพบว่ากว่าร้อยละ ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ของข้าราชการไทยติดกับดักหนี้ของตัวเองค่ะ โดยต้องคอยไปหาแหล่งเงินกู้ใหม่ๆ เพื่อมาชำระหนี้สินเดิมของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าส่วนหนึ่งของปัญหานี้เกิดจากโครงสร้างเชิงระบบในปัจจุบันที่ยังมีข้อจำกัดในการแก้ไขค่ะ อย่างแรกเลยนะคะหนี้สหกรณ์ส่วนใหญ่ที่ข้าราชการไปกู้ยืมเนี่ยไม่ได้อยู่ในระบบของเครดิตบูโรค่ะปัจจุบันนั้นนะคะเครดิตบูโรเนี่ยจะมีข้อมูลหนี้จากสถาบันการเงิน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่ง ซึ่งใน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งนี้เนี่ยมีสหกรณ์อยู่เพียงแค่ เจ็ด แห่งเท่านั้น จากจำนวนสหกรณ์ทั้งหมดในประเทศไทยที่มีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แห่งข้อที่สองค่ะ คือลำดับการตัดเงินเดือนเพื่อชำระหนี้ หนี้ของสหกรณ์เนี่ยจะถูกตัดเงินเดือนมาชำระก่อนสถาบันการเงินอื่นๆค่ะ ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้ยากต่อการวางแผนการใช้จ่ายในแต่ละเดือนค่ะและอีกส่วนที่มีความสำคัญไม่แพ้กัน หากข้าราชการไทยมีการก่อหนี้เพิ่มเนี่ยนะคะ ต้องบอกเลยว่าตัวเลขที่เราคุยกันไปในเบื้องต้นคือ เจ็ดสิบ ที่ถูกหักไปชำระหนี้เดิมเนี่ยหนี้ส่วนนี้ที่เรามองเห็นจะเป็นหนี้ที่อยู่ในระบบเท่านั้น หนี้ข้างนอกเราจะไม่สามารถมองเห็นได้เลยว่าเขามีการก่อหนี้นอกระบบอะไรอีกบ้าง ดังนั้นนะคะเลยมีความจำเป็นมากๆค่ะ ที่กลไกข้อมูลนั้นจะต้องมีการอัปเดตต่อเนื่อง เพื่อที่จะลดการแก้ปัญหาหนี้ของข้าราชการไทยได้อย่างครอบคลุมมากยิ่งขึ้น และเมื่อเราเห็นสาเหตุของปัญหาแบบนี้แล้วประเทศไทยกำลังแก้ไขเรื่องนี้กันอย่างไร หนึ่งในวิธีการที่จะแก้ปัญหานี้ได้อย่างยั่งยืนก็คือการแก้ไขโครงสร้างเชิงระบบค่ะ ซึ่งหมายรวมถึงการรวมหนี้เอาไว้ที่เดียวนะคะ เพื่อช่วยให้ลูกหนี้เนี่ยสามารถปิดวงจรหนี้ได้ โดยธนาคารกรุงไทยนั้นถือเป็นธนาคารแรกค่ะ ที่ผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจัง และมีการบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง เริ่มจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ที่รวมถึงสหกรณ์ที่ข้าราชการนั้นเป็นสมาชิกอยู่ อย่างเช่น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่น ซึ่งก็มีแผนต่อยอดขยายความร่วมมือกับกรมบัญชีกลางเครดิตบูโร และหน่วยงานราชการต้นสังกัด ทั้งกระทรวงการคลัง กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงกลาโหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมส่งเสริมสหกรณ์ และสหกรณ์ที่ข้าราชการเป็นสมาชิกต่อไป โดยทุกหน่วยงานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้จะมาร่วมกันเพื่อหาทางออก และก็ลดอุปสรรคในการแก้ไขปัญหาหนี้ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางที่ให้ลูกหนี้มาแสดงเจตจำนงนะคะ ในการปลดหนี้ การไม่ก่อหนี้เพิ่มหรือเกินกำลัง โดยธนาคารนั้นจะมีความร่วมมือกับเครดิตบูโร ร่วมมือกับสหกรณ์นะคะ เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลทุกภาคส่วนได้อย่างเชื่อมโยง เพื่อให้เกิดการชำระหนี้อย่างเหมาะสม ไม่ผลักดันให้ลูกหนี้ต้องไปกู้หนี้นอกระบบ ให้สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีศักดิ์ศรีและไม่เป็นภาระลูกหลาน ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะจะเป็นข้อมูลที่ได้รับความยินยอมจากลูกหนี้ตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล โดยธนาคารกรุงไทยจะนำข้อมูลทั้งหมดนี้มาเชื่อมโยงกันนะคะ และจะมีการปล่อยวงเงินรวมกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท เพื่อช่วยให้ข้าราชการไทยกว่า ห้าหมื่น คนปลดหนี้ได้สำเร็จ และนี่ก็คือหนึ่งในแคมเปญที่ได้ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะคะ อย่างโครงการสินเชื่อรวมหนี้ข้าราชการยั่งยืนจากธนาคารกรุงไทย แล้วโครงการรวมหนี้ข้าราชการจะเป็นยังไง และจะดีกว่าอย่างไร เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ ต้องบอกว่าการรวมหนี้หรือว่า debt consolidation เนี่ยนะคะ คือการรวมสินเชื่อต่างๆที่แต่ละบุคคลมี ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้าน สินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อบัตรเครดิต สินเชื่อรถยนต์ จากทั้งธนาคารกรุงไทยและสถาบันการเงินอื่นๆ ที่มีดอกเบี้ยสูงให้มารวมกันไว้อยู่ที่ธนาคารกรุงไทยที่เดียวค่ะ โดยพอมารวมกันแล้วก็จะได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำลงนะคะ ซึ่งก็จะส่งผลให้ยอดผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยลดลง ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทั้งการช่วยลดภาระดอกเบี้ย แล้วก็ลดภาระการผ่อนชำระของลูกหนี้ค่ะ แล้วมาตรการดอกเบี้ยที่ว่ามีอะไรกันบ้าง ลองมาดูกันค่ะมาตรการที่หนึ่ง สินเชื่อแบบใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ทั้งสินเชื่อบ้านและสินเชื่อบ้านแลกเงิน อัตราดอกเบี้ยต่ำคงที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีใน สาม ปีแรก หลังจากนั้นอัตราดอกเบี้ยคงที่ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญา และยกเว้นค่าประเมินราคาหลักทรัพย์ประกัน มาตรการที่สอง สินเชื่อแบบไม่ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน ดอกเบี้ยคงที่ หกจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีตลอดอายุสัญญา โดยสรุปจุดเด่นของโครงการนี้ก็คืออัตราดอกเบี้ยต่ำที่คงที่ตลอดอายุสัญญาค่ะ ซึ่งอัตราดอกเบี้ยนี้จะไม่ผันผวนไปตามทิศทางของอัตราดอกเบี้ย และขยายระยะเวลาคืนหนี้และอายุของผู้กู้นะคะ โดยการขยายระยะเวลาคืนหนี้นั้นสามารถขยายได้นานสูงสุดถึง สี่สิบ ปี ส่วนผู้กู้เนี่ยก็สามารถชำระหนี้ได้สูงสุดถึงอายุ แปดสิบ ปี จากก่อนหน้าที่กำหนดไว้ที่ หกสิบ ปีซึ่งทั้งสองข้อที่ว่ามานี้ไม่ใช่การยืดภาระหนี้ออกไปนะคะ เพื่อให้กลุ่มข้าราชการที่มีหนี้สูงเนี่ยนะคะ มีความคล่องตัวในการใช้ชีวิตประจำวันมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงลดภาระการชำระหนี้ค่ะ ให้สอดคล้องกับรายได้ของเขา แล้วก็สามารถปิดจบหนี้ที่เรื้อรังเนี่ยได้เร็วขึ้น แล้วก็สามารถ move on ออกจากวงจรหนี้ได้ในที่สุดค่ะซึ่งการจะช่วยให้ปิดวงจรหนี้ให้ได้ไวขึ้นเนี่ยมันจะมีหลักการอย่างไร ง่ายๆค่ะ ก็คือการกู้เงินจากสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยต่ำไปปิดสินเชื่อที่มีดอกเบี้ยสูง เพื่อที่จะลดภาระยอดผ่อนต่อเดือนให้ลดลง หากให้เห็นภาพกันชัดยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่าปัจจุบันเนี่ยเรามีหนี้รวมทั้งหมด สี่ รายการค่ะ ประกอบไปด้วยสินเชื่อกรุงไทยวงเงินฉุกเฉิน ยอดหนี้ หนึ่งแสน บาท สินเชื่อบ้านจากสถาบันการเงินอื่น ยอดหนี้ หนึ่ง ล้านบาท ค่าบัตรเครดิต ยอดหนี้ หนึ่งแสน บาท สินเชื่อบุคคลจากสถาบันการเงินอื่น ยอดหนี้ สองแสน บาท แปลว่าด้วยตัวเลขยอดหนี้ทั้งหมดนี้ เราเนี่ยต้องจ่ายหนี้ทุกเดือนเนี่ยนะคะ สูงถึง สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ดังนั้นค่ะ เราก็เลยจำเป็นต้องหาสินเชื่อใหม่ที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่าปัจจุบันที่เสีย เพื่อเรียกคืนสภาพคล่องกลับมา แล้วก็เพื่อให้สามารถนำเงินไปบริหารหนี้ส่วนอื่นได้ อย่างการรวมหนี้ไว้กับธนาคารกรุงไทยที่มีดอกเบี้ยต่ำตามมาตรการข้างต้นที่กล่าวไป ก็จะส่งผลให้ยอดผ่อนชำระต่อเดือน ลดลงเหลือเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทเท่านั้น ถือว่าประหยัดไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาททันที ง่ายๆก็คือการกู้เงินจากสินเชื่อที่คิดดอกเบี้ยต่ำเพื่อไปปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูง เพื่อที่จะลดภาระยอดผ่อนต่อเดือนให้ลดลง ความเป็นจริงนะคะ ธนาคารกรุงไทยเนี่ยไม่ได้ช่วยเหลือแค่กลุ่มข้าราชการเท่านั้นนะคะ แต่ยังให้ความสำคัญกับการช่วยเหลือกลุ่มลูกค้าเปราะบางอื่นๆด้วยซึ่งสำหรับมาตรการแก้หนี้ครัวเรือนในส่วนอื่นๆ ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าทางภาครัฐนั้นจะมีมาตรการในการปรับโครงสร้างหนี้ หรือมีการผ่อนผันการชำระหนี้ที่ตรงจุดกับการแก้ปัญหาอีกอย่างไร แต่สุดท้ายแล้วนะคะ การจะลดวงจรหนี้ครัวเรือนได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวเนี่ยส่วนของการช่วยเหลือรัฐบาลเป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่อีกส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องของการเพิ่มความรู้ทางการเงินให้กับกลุ่มคนไทยทั้งประเทศค่ะ ให้คนไทยทั้งประเทศมีความรู้ทางการเงินที่เพียงพอ กู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนเท่าที่ไหว เพื่อให้ประเทศไทยของเราหลุดพ้นออกจากกับดักวงจรหนี้ได้อย่างยั่งยืน